สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะดีช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่โกดัง3รถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าจะมารีวิวรถที่ขายดีเป็นระดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เป็นรถเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้า เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2010-2011 คันนี้นะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นสีเทาสวยๆ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 239,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าถึง 5,000 นะคะลดราคาถูกนะคะ ผ่อนสบายนะคะ ตอนนี้เข้ามาให้กับคุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยว่าสีสวยๆแบบนี้บอดี้เดิมๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียม2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะคุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ1435นะคะคุณลูกค้า แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะจะมีการคืนป้ายให้กับเจ้าของเดิมด้วยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้งสองดวงเลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2021 นะคะแม็กขอบ 15 นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะติดกับตัวถังรถมาให้นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกุญแจรีโมทสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า กระจกก็จะได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับด้านหลังของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคุณลูกค้าในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นบอดี้เดิมๆนะคะคุณลูกค้าสีเดิมๆแน่นอนนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2010-2011 นะคะ ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 239,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4-5,000 นะคะคุณลูกค้าไม่เกินนี้แน่นอนนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ลดราคาถูกผ่อนสบายคันนี้นะคะก็ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะ082นะคะ7043253นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะคุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะมาพร้อมกับกันสาดทั้ง4บานกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะปุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มของไฟตัดหมอกนะคะคุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ FM วิทยุนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เขามีที่หุ้มนะคะเป็นหุ้มเบาะตรงนี้นะคะเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถเอาตัวหุ้มเบาะตรงนี้ออกไปได้นะคะเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะคะเพื่อแบบกันเลอะนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะแต่ว่าภายในนะคะเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะก็จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พื้นที่ภายในของเขากว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะสตาร์ทเครื่องให้กับคุณลูกค้าดูนะ น่ะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ
เอ็กโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะคุณลูกค้าน้ำมันเราแถมให้ลูกค้าเต็มถังเลยนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหน้านะคะคุณลูกค้ากล้องหน้าก็มีกล้องถอยหลังก็มีนะคะคุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะคุณลูกค้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะออปชั่นของเขาก็ครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะนี่เลยนะคะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ข้างๆนะใส่สินค้าหรือใส่โทรศัพท์กระเป๋าก็ได้นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะอย่างที่พิงแจ้งเบื้องต้นเลยนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะคะตัดด้วยด้ายสีดำนะคะในส่วนของเบาะหนังนะคะคุณลูกค้านี่เลยนะคะเป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าผมด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะตรงนี้เลยตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วมาให้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเบาะหนังยังไม่ได้ปรับสภาพยังดูสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า นี่ กับด้านหลังก็มีเขาเรียกว่าที่ใส่สินค้ามาให้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้นะคะคุณลูกค้าแต่ในส่วนของถ้าลูกค้าไม่ชอบในตัวหุ้มเบาะตรงนี้นะคะสามารถเอาออกได้นะคะคุณลูกค้าพื้นที่ภายในของเขานะคะคุณลูกค้ากว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะยังไม่ต้อง รถเดิมๆนะคะลูกค้ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะคะก็คือเป็น body เดิมๆของเขาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อพิมพ์มาได้เลยนะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะยางก็เป็นยางเดิมๆแน่นอนนะคะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะรอยเม็ดอาร์ทุกจุดเลยนะคะสังเกตได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะปี2010 นะคะจด 2011 คันนี้นะคะราคาถูกมากเลยนะคะตั้งขายที่ราคา 239,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 4-5,000 ต้นๆนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะพิงก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะในส่วนริ้วรอยต่างๆนะคะเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าตรงนี้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเราเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะพื้นที่ของเขาก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะคุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆนะคะคุณลูกค้านี่เดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้ายางนะคะก็เป็นยางเดิมๆนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะคุณลูกค้า น็อตก็เป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้ทั้ง2จุดฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตทั้ง2จุดอันนี้เป็นสายของกล้องหลังนะคะคุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะคุณลูกค้ามาดูอุปกรณ์บ้างนะคะมาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะก็จะมีการเก็บรายละเอียดของตรงนี้ให้เดี๋ยวพิงแถมถาดรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับของจุดนี้เนาะมีเขามีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบ ขับรถไม่ค่อยเก่งนะคะก็จะมีกล้องหลังสำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดของภายในห้องเครื่องเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะแบตเตอรี่นะคะใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะค่าเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะคุณลูกค้ารอยแต้มสีทุกจุดเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะขนาด 1.5 ลิตรนะคะภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะคุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตในส่วนของฝากระโปรงนะคะคุณลูกค้ารับประกันแน่นอนนะคะรถของเราเช็คได้เลยนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะจะมีการเก็บรายละเอียดนะคะเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะก็จะมีการเช็คระบบของตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ ปี 2010-2011 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 239,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ พิงแนะนำได้เลยนะคะรถราคาถูกผ่อนสบายแน่นอนนะคะ เบาๆเงินในกระเป๋ากับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้า ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ คุณลูกค้าเรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ